ครับ ตอนนี้น้องเต๋ากำลังตั้งกล้องครับผม นี่ครับ ตัวจริงๆเด้นี่ ลุกขึ้นดู ตัวเป็นๆ เด้นี่ ตัวเป็นๆ เฮ็ดหัวงึกงักงึกงักได้พร้อมหมดเลยนี่ ครับ ทีมงานของเรากำลัง ตอนนี้น้องเต๋าตั้งกล้องอยู่ครับพี่น้อง งอกแงกงอกแงกงอกแงก ครับ เอฟซีทางกุลินจีครับพี่น้อง มาหลายๆ ครับ มื้อนี้สอดแจ้งกันเลยทีเดียวครับ เป็นงานฟรีเด้อครับพี่น้อง เป็นงานฟรีครับ เป็นงานฟรี งานไม่ได้เก็บบัตรสักบาทครับ ไฟนี่แดงจึ่งเคืองอยู่ครับ ระบบซูนคิงครับ จอ ไอ้สิทธิ์แท้ๆ กูนี่ครับ ไอ้สิทธิ์แท้ๆ กูนี่ มื้ออื่นไปพบพ้อกันอยู่ชุมแพครับ อยู่อำเภอชุมแพเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากไปทางงานชุมแพมื้ออื่นครับพี่น้อง ตอนนี้ FC ทาง กุลิจีกับเขามาหลายแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หมดวงฐานน้องเต๋าผู้เดียวครับ โอ้โห ส่ายหัวแล้วบ่ไหวแล้ว บ่แม่นเมื่อยเฮ็ดงานเด้เมื่อยนอน นอนหลายจนเมื่อยนะ ได้ไปปลุกเอาไหมครับ มื้อนี้ ปลุกทั้งรถไหม รถร้อนๆนอนได้จั่งใดซั่นเด้ นอนกอดอิหยังก็ตุ๊กตาหมีอิหยังก็ ลาบูบูติ มึงคิดเบิ่งเอาครับ20กว่าปีกอดลาบูบูเอา ยังเล่นลาบูบูอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ปากขึ้นแล้วอยากได้เมีย แต่ว่าเล่นลาบูบูกอดลาบูบูอยู่ โอ้ยมีขนมสายไหมพร้อมครับ มื้อนี้เรามีแนวกินหลายอย่างหลายแนวครับโอ้ร้านค้าเต็มที่เต็มแดนเลยพี่น้องบ่ต้องย้านว่าสิ มาแล้วบ่ได้กินข้าว หยังก็ ก่อนโชว์เด้2 นาที เดี๋ยวอ้ายสิเอา น้ำใส่สายยางมาให้ดูดกินเอา เบิ่งครับผู้น่ะผู้สาวเพิ่นเข้ามาอั่น จองหน้าเวทีก็มีหลายอยู่ครับพี่น้องนะ ก็สิบ่ลงไปว่าแม่นหยังเดะ แบตสิหมดครับ อยากลงไปทางหน้าให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ก็บ่กล้าลงไปครับ ย้านแบตสิหมด น้องเตามื้อนี้เราจวดจักโมงน้องเตา เล่น5 ทุ่ม เลิกจักโมง จะตั้งเท่ากอง ได้ยินข่าวว่าเลิก10 โมงเช้าเด้มื้อนี้
บ่เป็นหยังครับผมบ่ได้เรียน
เฮ็ดหยังกันซั่น ถืกจอสีแดงแล้ววินเลยเด้นี่ วินบักคักเลย ไปไหนไม่ได้ วินแดด คล้ายๆกับเฮาวินแดดอะ ตอนนี้กำลังซ่อมจอครับ วิธีการซ่อมบ่ยากครับ เคาะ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 แล้วมันก็ติด ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นช่องสีดำครับ ช่องสีดำก็พิมพ์เข้าไปต๋องครับผม แล้วก็สิเห็นเลยครับ ฝากติดตามนำแน่ครับ ช่องดำครับ ตอนนี้กองแล้วๆครับ เหลือแต่ตั้งกองแต๊ก เอากองแต๊กขึ้นกันแล้วเลย แต๊กแต๊กชึงแต๊กชึงแต๊กชึง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ โอ๊ตสบายเลยครับ ผมวินแดด พ้อกันคลิปหน้าครับ